แม่งุ่มแหบ่หมอลำงุมแหนะครับหมอลำงุมแห
เมียนตีนเมียนตีนเมียนตีน
ลอยเลยบัดนี้
มึงมาเมียนตีนมันมาสิถือแขนขาขวา เมียนตีน
เอางุ่มก็งุ่มค่ะ
เอาเด้อ
เฮ้ยอุ้ย
สุดน่ะ สุดแล้วสุดแล้ว
อุ้ย
เห็นบ่ เอาหน่อยเห็นบ่ไพ่มาเนี่ยไพ่มาเนี่ย
เฮ้ย
โด
จิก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 แม่จิก
จิกจิก
โอ้โห
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวแบบใหญ่
โดมุดมุดมุด
จิกไว้จิกไว้จิกไว้
มุดใส่มุดใส่
จิกไว้
เอา
ฮะ อีหลีบ่ อีหลี
เมียนตีนเมียนตีนให้ดีเด้อเห็นบ่
จิกไว้จิกไว้จิกไว้
เห็นบ่ไพ่ไหมโอ้แบบใหญ่เลยโอ้
โอ้โห
จ้าจ้า บอกค่อยๆเอา
ตัวขันมันเป็นน้ำกู
โอ้ยหมอลำตึกแหครับ
มึงนั่นชั่วหลาย ตึกซื่อๆบ่เมียนตีนมัน ปลาทางไหนมันสิเข้า
ไอ้หนุ่ม
โอ้โอ้แต่อีหลีเว้ย
ไอ้หนุ่มซื้อถังไอ้หนุ่มซื้อถัง
คักเถอะวะ โอ้
เอาอย่างนี้โต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกูเมียนนี้เมียน
ว่าเราเอาเมียน
พอพ่อเมียน โด
โอ้ได้กินอีหลีเว้ย
ปลาคอได้ดูบัด ปลาคอโด
เอาพ่อบ่
เมียนตีนเห็นแล้วเดี๋ยวนี้ เอา มึงมุดน้ำไป โอ้ยเดี๋ยวปลาติดโควิด
ปลาตีโควิดพะนะ เด้อเด้อเด้อ
อย่าให้ปลาเขาสินเด้อแม่
โอ้หมอลำตึกแหพี่น้องเอ้ย
ร่องเสร็จแล้วก็กู
หมอลำอาจารย์หมอลำงุ้มแห
ไม่ได้ตึกซื่อๆตึกบ่เมียนตีนมันก็ไปเองเหรอ เมียนตีนมันก็ไล่ที่ไหนบ้าน ออกระบอกมันไม่ออกระบอก ฮะ
ออกแล้ว
ออกละ ว้าวบักผักเลยปลาออกทั้งมึง
ออกแล้วออกแล้ว
ออกกระดูกแหขึ้นมาบ้านไหน
เดี๋ยวน้องปิดโสดเด้อจ้า ในปลาเขาสินเด้อแม่
ว้าย
แล้วขอบคุณที่รับชมเด้อจ้าอัน
ทำผม ได้มีตึกแหได้มีโซ่กล้องไหมแม่โซ่กล้องไหม
เดี๋ยวขออนุญาตอันปิดโสดเด้อค่ะ
ใช้ละวันกูว่างก็เสร็จแล้ว
โอ้หมอลำตึกแหมือนี่
เพราะว่าถือหลายเครื่องอย่างตอนนี้
อ๋องุ้มไปแล้ว
ผมอายุผมห่าวมันคือบ่ได้เพิ่นบ่ได้มาตีนแห
ก็เนี่ยตีนนี่ก็ยังไม่ออก
บ๊ายบายจ้าจ้า
เอาเด้อไป มื้อนี้นะครับมีโอกาสนะครับพ่อหมอลำดังหมอลำใหญ่นะครับมาตึกแหนะครับผม
แต่ว่าไลฟ์สดอันช่อง คุณแม่ทองแปนอยู่เด้อค่ะ
ถือตัวยังมันต้องน้อยอยู่
เฮ้ย คนเบิ่งเริ่มหลายแล้วว่าสิปิดมัน
ตัดออกด้วยช็อต
แม่นอยู่บ่ล่ะแม่ ถ่ายสดพร้อม
เอายื่นขึ้นเลยเนี่ย แม่ทองแปนตึกแหกับลูกศิษย์นะครับ
บ้านอีกแล้วบ่
เดี๋ยวเด้อ
จ้าจ้าเดี๋ยวแค่นี้ก็เด้อไปเก็บหอยหุ่น
ไปนูขอภาพนิ่งเลยเด้อ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวปิดสดก่อน อัน
ภาพนิ่งได้หลายเลย
เครื่องหอย แล้วเราเขากดออกทางไหนแล้ววะ
มึงเอากูเป็นไม่ยิ่งเท่าๆมึงเอากูเฮ็ดหยังบ่เป็น มึงให้กูวานมึงสิล่ะ
สุดยอดดี
มึงบ่อาย เห็นบ่ เห็นบ่ เงินนี่ก็เน่า ก็เหม็นบ่เศร้า <laughs> ได้หอยเน่า
เก็บหอยแบบนี้
บ่แล้วไก่เอาปลาแทนพุ่นน่ะบ่อนใหญ่เลยบัดนี้ โตบ่อนใหญ่เลยผู้ไก่ แม่นบ่ล่ะ
โดโดโด
โดบ่วานไปต้องพุ่นบ่โด
โดโดโด อันนั้นมันบุญขึ้นหันนะโด
ไทยเป็นสดเอาเลยมัน
เออ ทายทดก็ได้
ไทยว่าหัน
ถ่ายยูทูบบ่ ถ่ายวิดีโอบ่
ไทยอันเฟียด
เอาของแม่ถ่ายสุดเอากล้องไปนู้นแต่ถ่ายอันถ่ายภาพนิ่ง ใส่
สิไทยนิ่งบ่เนาะ
มันอยู่ใส่ โอ้คือภาพไปเหี่ยวไทยจ้ะ งาไผ่หลายอยู่ใส่
แค่ได้ปลาตัวใหญ่เด้อ แล้วน่ะออกไปอันไทยถอดสด
บ่เป็นหยังดอกครับเจ้าของน้องเมา
YouTube เด้อค่ะเขา
วานวานวาน
ไปเบิ่งใน YouTube เด้อค่ะ